ทำไมน้องแบมถึงเลือกมาใช้ชีวิตที่ภูเก็ต เดี๋ยวน้องแบมจะมาพูดให้ฟังสำหรับคนที่ถามเข้ามานะคะทุกคน แบมทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นค่ะทุกคนค่ะ การมาอยู่ภูเก็ตก็คือแบมเลือกในสิ่งที่แบมต้องการ สิ่งที่แบมอยากมีอยากเป็นอยากเห็นตัวเองมีความสุขค่ะ มีคนบอกว่าการมาอยู่ภูเก็ตนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะแบม เพราะว่าภูเก็ตมันเป็นเมืองนักท่องเที่ยวค่าครองชีพสูงนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเยอะในการไปอยู่ที่นั่นนะคะ ก็พูดกันตรงๆค่ะว่าทุกอย่างในการเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่ใช่ถูกๆค่ะ มันต้องมีค่าใช้จ่ายก่อนอยู่แล้ว แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงค่ะ แต่คนที่บอกว่าการมาอยู่ภูเก็ตมันน่ากลัวไหมแบม พี่กลัวจังเลย มันก็น่ากลัวตั้งแต่เรากลัวแล้วค่ะ ถ้าเรากลัวแล้วเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เผชิญหน้ากับความกลัว เดี๋ยวเราก็จะมาหัวเราะกับสิ่งที่เราทำค่ะ ทุกคนค่ะ ทุกอย่างในการเติบโตหรือว่าประสบการณ์ต่างๆ เราไม่สามารถควบคุมให้ทุกอย่างมันดีกับเรา ใจดีกับเรานะคะ ทุกอย่างในชีวิตเราอยู่ที่ทัศนคติและการคิดของเราค่ะ ถ้าเราอยากมีใช้ชีวิต อยากมีความสุขในการใช้ชีวิต เราก็ต้องกล้าได้กล้าเสีย ถ้าเราไม่ทิ้งนะคะ ชีวิตเก่าเราก็ไม่สามารถเจอชีวิตใหม่ได้ นั่นก็คือสิ่งที่แบมคิดค่ะ ถ้าเราไม่ยอมเสียอดีต เราก็ไม่สามารถรู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง เราก็คือต้องนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ เพื่อจะเจอสิ่งใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปตลอด คนอาจจะคิดว่าการมาอยู่ภูเก็ตมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว มันเป็นสิ่งที่ใหม่แปลกตานะคะสำหรับแบม แบมคิดว่าการใช้ชีวิตนะคะ มันก็คือความสุขของเรา เราเลือกได้ค่ะแม่ เราเลือกที่จะเป็น เราเลือกที่จะหาความสุข ทุกคนโหยหาความสุขกันหมด แบมไม่เชื่อว่าทุกคนจะไม่โหยหาความสุข ไม่โหยหาความสงบนะคะ เพราะว่าชีวิตเรา เราเกิดมาชีวิตเดียว เดือนหนึ่ง ปีหนึ่ง 12 เดือน มันก็ค่อนข้างเร็วเนาะ สิ่งที่จะเก็บไปได้ก็คือความทรงจำและก็ประสบการณ์ชีวิตค่ะ การมาอยู่ภูเก็ตของแบมก็คืออย่างที่แบมบอก แบมกลัวไหม คนเรานะ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ทุกอย่างมันก็ต้องกลัวหมดค่ะทุกคน กลัวจะสำเร็จ กลัวจะอยู่ได้ไหม กลัวจะหางานได้ไหม กลัวจะมีคนรักไหม กลัวจะมีคนเกลียดไหม ทุกอย่างการเริ่มต้นใหม่มันก็มีทั้งอุปสรรคนะคะ แต่เราก็ต้องมองให้มันเป็นพลังงานบวกนะคะ แล้วก็ต่อสู้ แล้วก็เป็นคนมีความอดทนสูง โลกมันไม่ได้ใจดีขนาดนั้นค่ะทุกคน โลกมันคัดสรรให้เรามาอยู่ แล้วเราก็ต้องมีความอดทนอยู่กับพื้นที่นั้นๆ ทุกอย่างในชีวิตเรา เราไม่สามารถนะคะ ควบคุมได้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามใจที่เราหวัง เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเรา เราเลือกได้แม่คะ การมาอยู่ภูเก็ตนะคะ มันก็เป็นเมืองมาเฟีย เมืองนักท่องเที่ยว กลัวไหม ไม่กลัวค่ะ เพราะน้องแบมพึ่งพาตัวเองแบบ 100% นะคะ ไม่ได้พึ่งพาผู้ชายด้วยนะคะ แล้วการมาอยู่ภูเก็ตนะคะ มันก็คือการใช้ชีวิต การที่เราเลือกที่จะมาอยู่เอง จะไปกลัวว่าวันนี้จะสำเร็จ พรุ่งนี้จะสำเร็จไหม ไม่ต้องกลัวค่ะ อยากได้ผัวฝรั่งก็ต้องมาอยู่เมืองฝรั่งค่ะ ไปอยู่บ้านมันก็ไม่ได้เนาะแม่เนาะ อยากเป็นคนยังไงก็ไปอยู่ใกล้คนแบบนั้นค่ะ อยากมีทัศนคติยังไงเราก็อยู่ใกล้คนแบบนั้นค่ะ อยากเป็นหมอไปอยู่ใกล้หมอ อยากเป็นครูไปอยู่ใกล้คุณครู อยากได้ผัวฝรั่งก็ต้องมาอยู่ถิ่นฝรั่งเนาะแม่เนาะ ฝรั่งมันไม่ได้ไปเดินตาม อีสานเนาะ อุดรธานีอย่างเงี้ย เข้าใจไหม <laughs> เราอยากเป็นคนแบบไหน เราก็ไปอยู่กับคนแบบนั้นนะคะ ใช้ชีวิตไป เพราะว่าชีวิตเราเกิดมาเรามีโอกาสที่จะใช้ชีวิต เราก็ควรใช้ชีวิตค่ะ ไม่ใช่รอแต่คนอื่น รอแต่วันพร้อม วันพร้อมก็คือลุกแต่งหน้าแต่งตัวอาบน้ำค่ะ แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตค่ะ รอแต่วันที่ใช่มันไม่มีค่ะทุกคนค่ะ เชื่อแบมเถอะ ใช้ชีวิตไป Have good day ค่ะแม่ๆ ไปเลย